สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนล โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ แม่นุชก็ยังอยู่ในครัวคือเก่าค่ะ นอกจากลูกจากผัวก็อยู่ในครัวนี่แหละค่ะ นี่เลยจ้า มื้อนี้แม่นุชสิพาเฮ็ดยำหมูยอฝรั่งจ้า หรือว่า Serbelat เนาะ Serbelatpølse หมูยอฝรั่ง ฮอทดอกฝรั่งจ้ะ มื้อนี้แม่นุชจะใส่หมูสับไปนำจ้ะ เครื่องยำกะตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ นี่ พริก กระเทียม แม่นุชกะตำมาเรียบร้อย พริก กระเทียม น้ำตาลเนาะจ้ะ พริก 7 เม็ด กระเทียม 2 กลีบ น้ำตาลมะพร้าวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ผักกาดขาว มะเขือเทศ หอมใหญ่ครึ่งหัวจ้ะ เซเลอรี่ 1 ก้าน ต้นหอม 1 ต้น มะนาว 2 ซีกใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็กระเทียมดอง 1 หัว น้ำกระเทียม 3 ช้อนโต๊ะจ้ะ ก็จะมีนี่จ้ะ หมูยอฝรั่ง แม่นุชจะใส่ครึ่งอัน แล้วก็ฮอทดอก 1 อันเนาะ ก็จะมีหมู หมูก็เปิดไว้หลายมื้อ สีก็เลยอาจจะแบบซีดๆ แบบนั้นเนาะจ้ะ ก็จะมีผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็จะมีซอสพริกจ้ะ แม่นุชจะใส่ไปในยำเนาะ ผักก็จะมีสลัดอีกอย่างหนึ่ง กะตามมีตามเกิดจ้ะ เดี๋ยวไปยำกันเลยจ้า
หมูจ้ะ ตอนรวนหมูแม่นุชก็จะใส่รสดีไปนำ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ ประมาณหยิบมือหน่อยๆ จ้ะ รวนหมูให้สุกก่อน เดี๋ยวแม่นุชค่อยจะใส่หมูยอฝรั่งแล้วก็ฮอทดอกลงไปเนาะจ้ะ แม่นุชจะหั่นแบบนี้เนาะ หมูแห้งไปจ้ะ เติมน้ำไปจักนิดนึง ใส่หมูยอกับฮอทดอกลงไปจ้ะ รวนหมู หมูยอ ฮอทดอกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงน้ำยำกันจ้ะ นี่แม่นุชก็ใส่น้ำกระเทียมดองกับกระเทียมดองลงไปเนาะจ้ะ สลัดเอาไว้ใส่ตอนท้าย แยกออกมาก่อน น้ำปลาจ้ะ ใส่ไปก่อน 2 ช้อนโต๊ะแล้วค่อยชิมเนาะจ้ะ สอง มะนาวจ้ะ แม่นุชเป็นคนกินเปรี้ยว หอมใหญ่จ้า ก้านเซเลอรี่ มะเขือเทศ คลุกๆ แล้วก็ชิมก่อนจ้ะ อ๋อ ลืม ซอสพริกจ้ะ ลืมเลย ซอสพริกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เกือบลืม เกือบลืม ซอสพริก คลุกไป เพิ่มน้ำปลาไปอีก 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ สีสันสวยงามจ้ะ นี่แม่นุชก็จะใส่ผักกาดขาวจ้ะ แล้วก็ใส่หมูยอ หมูฮอทดอกที่เฮารวนไว้เนาะ บัดนี้ลงไป นี่จ้ะ คลุกให้เข้ากันจ้ะ ต้นหอมกับสลัดเฮาจะใส่ตอนท้ายเลยจ้ะ ทุกอย่างโอเคจ้ะ แต่ว่าแม่นุชยังบ่ได้ ตะกี้ชิมฮอทดอก เดี๋ยวแม่นุชจะลองชิมเบิ่งหมูยอฝรั่งเนาะจ้ะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใด คล้ายๆ หมูยอบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าจะบ่มีเครื่องเทศ บ่มีพวกพริกไทย บ่มีอิหยังจั่งซั้นเนาะ เหมือนเขาใส่แค่เกลือหรืออิหยังลงไปจ้ะ สุดท้าย สีสวยจ้ะ เห็นบ่ สุดท้ายก็โรยต้นหอม นี่ สลัดกรอบจ้ะ แม่นุชใส่ลงไปเลย บ่ต้องกินแยก เรียบร้อยค่ะ น่ากินบ่ สีสันสวยงาม เทิงเขียวเทิงแดง สามารถใส่แทนกันได้เนาะจ้ะ ใส่แทนหมูยอไทยได้ ราคาแม่นุชบ่แน่ใจว่าจะถูกกว่าบ่หรือจั่งใดเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังไปเช็คราคามาให้ เห็นสามีบอกว่าบาย <laughs> ซื้อมาสามอัน 100 โครนเนาะ ก็ประมาณ 350 บาท สามอัน แม่นุชว่าน่าจะถูกกว่าแหละ แต่เดี๋ยวถ้าแม่นุชไปร้านเอเชีย เดี๋ยวแม่นุชเบิ่งราคาหมูยอปกติ หมูยอเวียดนาม หมูยอบ้านเฮาที่เขา แช่แข็งมาเนาะจ้ะ ว่าราคาเท่าใดเนาะ เห็นบ่จ้ะ สวยงาม รสชาติดีพร้อมจ้ะ สรุปว่าหมูยอฝรั่งก็เอามายำแบบบ้านเฮาก็แซ่บคือกันจ้ะ
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ยำหมูยอฝรั่ง สรุปว่าใช้แทนหมูยอแบบบ้านเฮาได้เนาะจ้ะ แม่นุชยำรวมกับฮอทดอกแล้วก็หมูสับจ้ะ เครื่องยำก็แบบบ้านเฮา ผักก็ตามมีตามเกิดคือเก่าจ้ะ ยำหมูยอฝรั่งโดยครัวคุณแม่ขาชาแนลเนาะจ้ะเนาะ แม่นุชฝากไว้แหน่เด้อจ้ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ แวะเข้ามาเบิ่ง แนะนำ ติชม เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะ แม่นุชจะกลับไปหาทุกๆ บ้าน ก่อนจากไปแม่นุชก็ฝากไว้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ มื้อนี้แม่นุชก็ลาไปพร้อมกับยำหมูยอฝรั่งจ้า บายค่ะ บาย